ยี่สิบสี่ เป็นทายาทร้านอาหารครัวเรือนทาราในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
อืม ครับ
ทั้งคู่เล่าเรื่องราวความรักให้ฟังแบบนี้ค่ะคุณวิรายุทธปราณีนักข่าวของเราไปคุยมานะคะ
ครับ
เขาทั้งคู่ก็บอกว่าแน่นอนปฏิเสธไม่ได้คำติฉินนินทาจากคนรอบข้างมันมีความเป็นห่วงมันก็มีเหมือนกับเตือนเออมันจะเหมาะเหรอดีเหรออายุห่างกันขนาดนี้มันมีฝ่ายชายก็บอกว่าฝ่ายหญิงเขาก็ถูกเพื่อนเตือนเยอะไง
ครับ อืม
ว่าระวังนะจะไหวเหรอฝ่ายชายอายุเยอะขนาดนี้จะอยู่กันรอดไหม
อา
ส่วนฝ่ายชายเองก็ถูกเพื่อนเตือนเหมือนกัน
ว่า
จะโดนหลอกหรือเปล่าผู้หญิงอายุน้อยๆจะมาหลอกหรือเปล่าคือต่างคนก็ต่างแบบมีคนพูดแบบนี้ทั้งคู่ไง
อ๋อ อา ครับ
แต่สุดท้ายเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาครองรักกันมาเนี่ยนะคะโอ้โหมีลูกด้วยกันสองคนแล้วเรียนรู้กันมาคบกันมาเกือบสี่ปีแล้วนะคะ
ครับ อืม
ป๊าเขาก็จะบอกเราตลอดว่า อย่าอย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่น ก็คือให้แคร์แค่คนที่เรารัก เหมือนกับเราไปห้ามความคิดใครไม่ได้อะค่ะ เขาจะคิดอะไรก็คือต้องปล่อยให้เขาคิดไป จะให้เราไปนั่งอธิบายให้เขาฟังให้เขามาคิดแบบเดียวกับเราเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ก็ต้องทำใจค่ะ ก็ต้องยอมรับมันให้ได้ พยายามไม่ต้องไปรับฟังเก็บ เก็บแต่สิ่งดีๆเอาไว้ดีกว่า อายุมันต่างกันเฉยๆ ก็คือเราก็เป็นครอบครัวปกติ มีพ่อแม่ลูกปกติเหมือนคนทั่วไป
เออมันเป็นธรรมชาตินะคือทำไมเราเนื้อคู่เราเกิดที่หลังเนี่ยนะมันต่างกันตรงไหนใช่ไหมฮะถ้าวันนั้นเมื่อเราไปกันได้เราสองคนเข้าใจกันแล้วคนอื่นเราจะไปแคร์เขาทำไม
นี่
นี่ไง
พี่พิชัยบอกก็เนื้อคู่เราเกิดที่หลัง
ใช่ของดิฉันเนื้อคู่ยังไม่เกิด
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเธอไปอยู่ที่ไหนมา
<laughs> ใช่ไงอ้าวมันเป็นไปได้หมด
ถึงเพิ่งมาเจอพี่ตอนนี้
จริงเรื่องราวความรักค่ะ
ใช่ไหม แล้วสี่ปีสองคนเนี่ยเขาเรียกหัวปีท้ายปีเลยนะคุณเขมสอน
อ๋อใช่จริงๆแล้วลูกน่ารักมากเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้ค่ะทั้งคู่เล่าย้อนให้ฟังแบบนี้ค่ะเขาพบกันครั้งแรกช่วงปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
ฝ่ายชายมากินข้าวที่ร้านของฝ่ายหญิงค่ะ
อืม
คือฝ่ายชายเป็นเพื่อนของเพื่อนแม่ฝ่ายหญิง
เพื่อนของเพื่อนแม่นะ
ใช่
อ่า
คือฝ่ายชายมากินข้าวที่ร้านของฝ่ายหญิงบ่อยๆแม่ของฝ่ายหญิงนี่แหละเป็นคนทาบทามว่าเออคบลูกสาวไหม
ครับ อ๋อเหรอ
จริง
อ๋อ
แม่เป็นแบบแม่สื่อให้เลยเพราะว่าเห็นว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนดีเป็นคนเก่งขยันทำงานจนทั้งคู่ก็ตกลงคบหาดูใจกันเป็นแฟนนะคะ
ครับ อืม
มั่นกันวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยาอยู่ด้วยกันไม่นานท้องลูกคนแรกเลยค่ะ
ครับ อืม
ช่วงกลางปี สิบเก้า กรกฎาคมเป็นวันเกิดฝ่ายหญิงก็เลยจัดพิธีฉลองมงคลสมรสที่โรงแรมในจังหวัดฉะเชิงเทราท้ายปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็มีโซ่ทองคล้องใจคลอดลูกคนแรกชื่อว่าน้องมะลิตอนนี้อายุสามขวบหกเดือน
ครับ อา
ทั้งคู่บอกว่าก็ตอนแรกกังวลเหมือนกันเพราะว่าฝ่ายชายอายุเยอะ แต่คู่นี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าคือฝ่ายหญิงแข็งแรงอายุน้อยใช่ไหม
อืม ครับ
ฝ่ายชายก็ยังแข็งแรงหมอบอกมีลูกได้แล้วก็มีลูกจริงๆ
อื้อฮือ ครับ
สองปีถัดมามีลูกคนที่สองเดือนมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดตั้งชื่อว่าน้องมาลัยตอนนี้สองขวบค่ะ
ครับ
หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมฝ่ายหญิงถึงยอมตกลงปลงใจแต่งงานกับฝ่ายชายที่เป็นเพื่อนของเพื่อนแม่
อืม
รุ่นราวคราวพ่อ
ครับ
ฝ่ายหญิงบอกว่าฝ่ายชายเขาเป็นคนดีมากจริงๆนะดูแลเอาใจใส่ให้กำลังใจสนับสนุนเรื่องงานให้เกียรติเข้าใจทุกอย่าง
ครับ
ถึงแม้มันจะมีบ้างช่องว่างระหว่างวัยเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันแต่มันไม่เป็นปัญหากับชีวิตคู่เพราะทั้งคู่ปรับตัวเข้าหากัน
อืม
ตัวฝ่ายชายเล่นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ยังไม่เป็นเลย
อา
ก็เขาก็ไม่เล่นอ่ะเนอะคนมีอายุบางทีเขาไม่ถนัดฝ่ายหญิงบอกช่วยเดี๋ยวสอนให้เขาก็ผลัดกันสอนเรื่องที่ฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่รู้อีกฝ่ายหนึ่งรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ฝ่ายหญิงก็ทำกับข้าวให้อะไรแบบนี้ทั้งคู่ก็เปิดร้านอาหารด้วยกันนะคะที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
ฝ่ายชายทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งทำธุรกิจคลังสินค้า
อา แต่ว่าคุณพิชัยเนี่ยอายุ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย แต่ว่าพูดตรงๆนะ ดูไม่เหมือนคนอายุ เจ็ดสิบเอ็ด นะ
นะดูแข็งแรงจริง
นะ ดูสักประมาณเนี่ย หกสิบ ใช่ไหม
ค่ะ
ดูยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยเนี่ย
เออคนอารมณ์ดีก็ดูไม่แก่
เดี๋ยวมีคนที่สามแน่เชื่อผมเถอะ
นะลูกๆอีกคนหนึ่งลูกชายอ่ะ
ลูกนะลูกนะ คนที่สาม ลูก
<laughs> มีลูกสาวสองแล้วขอลูกชายอีกหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวของความรักคู่รักต่างวัยก็มีให้เห็นอยู่บ่อยๆนะคุณภาคภูมิขออนุญาตยกตัวอย่างบางคู่นะคะ
ครับ อืม
อาหลองอะค่ะอาฉลองภักดีวิจิตรปัจจุบันอายุเก้าสิบ
อา โอ้โฮ
แต่งงานล่าสุดคือปีห้าแปดใช่ไหมแฟนสาวอายุห่างกันตั้งสี่สิบห้าปีอะคุณเล็กพิมพ์สุพัฒน์อินทรีเนี่ยค่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ครับ อืม นี่ ครับ
อีกคู่หนึ่งพี่เอชุติมา
อา
นางสาวไทยแฟนหนุ่มรุ่นน้องฟรองก์สุภกิจ
ครับ
ฝ่ายชายอายุน้อยกว่าตั้งสามสิบเอ็ดปีอ่ะ
อื้อฮือ
นี่ไงเพิ่งมั่นกันเนี่ยมาต้นปี
ครับ
นี่นะคะ